เนี่ย
ครับ เดี๋ยวพอเจอซอย 11 เนี่ยตรงเข้ามาสุดซอยเลยนะครับ ครับผม
โอ้โห บอกไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร มาหาถึงบ้านเลยเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็บ่นจังเลยเป็นอะไรหึงเหรอเป็นเมียซันไง
ไม่ใช่ค่ะ แต่พี่เนี่ยเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆที่จะคอยปกป้องน้องซัน
เออเหมือน
เหมือนนางฟ้า
แมงวันตอมอึ
เดี๋ยว เอ้ย ผมโดนด้วยนี่
เอาโดนด้วย
นางกว่าอีก
สีเสื้อมันใช่
โอ้ย อันนี้ผมไปรอรับเขาหน้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวเขาเข้าผิดบ้าน
ไปเลยไออึไป
จ้าเอ๋
เอ้ย พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ผมช่วยถือครับ ทุกคนครับ นี่พี่เจี๊ยบครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ อุ้ยบ้านน้องซันนี่รวยเหมือนกันนะคะมีทั้งคนขับรถมีทั้งคนใช้เลยอะค่ะ
<laughs> คนนี้คือพี่ชายคนโตผมเองครับ ชื่อเอิร์ธครับ
ครับ
โอ้ตายแล้วโทษทีโทษที หน้าไม่เหมือนกันเลยเนาะ
อ๋อครับ คือบังเอิญผมได้ยินเด่นมานะครับ
อ๋อค่ะ
ตามสบายครับ
แล้วด้านนู้นครับ นี่เป็นน้องสาว ชื่อเฌอครับ น่ารักไหมฮะ เฌอ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักนะคะ
ครับ
นี่มาบ้านน้องครั้งแรกขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ตามสบายครับ
มาค่ะเซลฟี่หน่อยค่ะ เอ้าหนีไปไหนล่ะคะมาเซลฟี่ด้วยกันสิคะ
ถ่ายด้วย
ได้ด้วยค่ะมาค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ไม่ต้องกลัวดั้งแหมบนะคะเดี๋ยวพี่ใส่แอปให้ 7-8 แอปเลยค่ะดึงดั้งโด่งเลยค่ะ กดได้หน่อยค่ะ อุ้ย
ครับ
ขอบคุณค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ บ้านน่าอยู่กับผู้น่ารัก อุ้ย
เอาอีกแล้วนะครับพี่เจี๊ยบทำอะไรเนี่ยก็ต้องอัพลง Facebook ตลอดเลยอะ
ไม่ได้สิคะต้องอัปเดตค่ะดูนี่ดิเห็นไหมคะลงไปแป๊บเดียวอะค่ะมีคนมากดไลค์เป็น10เลยค่ะ <laughs> นี่พี่ซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ขอบคุณมากครับ
เยอะเห็นไหมคะ
ครับผม
กินกันทั้งซอยได้เลย
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบเชิญนั่งก่อนดีกว่าครับนะครับด้านนู้นเลยฮะ
ตามสบายครับพี่
อันนี้นะคะ
ครับเชิญนั่งเลยครับ
โอ้โห ซื้อของฝากมาเยอะแยะเลยนะคะแวะมาทำธุระแถวนี้เหรอคะเลยมาหาน้องซันนะคะ
เปล่าค่ะตั้งใจมาหาเลยค่ะ
อ๋อ มาหาน้องซันนี่จะมาคุยเรื่องทัวร์ใช่ไหมคะ
เปล่าจะมาฟังมุกน้องซันเขาหน่อยค่ะ
พี่เจี๊ยบคงเครียดๆอยู่ใช่ไหมครับเลยอยากฟังมุกผมอะครับ
เปล่า คิดถึง อยากให้น้องซันจัดให้สักแทนสองแทน
ครับ
เดินขอสักแทนสองแทนไปไม่เป็นเลยล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาแทนกันเนี่ยเดี๋ยวผมขอพา น้องไปคุยธุระแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เชิญเชิญเชิญค่ะ
อ๋อครับผมงั้นตามสบายก่อนนะครับ น้องเฌอคะ จะครบ5 นาทีแล้วนะครับลูกอย่าลืมทำแบบฝึกหัดโอเค
ค่ะ
ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
จ้า
เดี๋ยวมานะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้ค่ะ
งั้นเล่นอีก5 นาทีก็แล้วกัน
ค่ะ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน